โอ้ย งาม อวบ ต้นนี้อวบอยู่ เอาอยู่ นี่จ้ะ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ ปีที่แล้วเขาบ่อุดมสมบูรณ์ ปีนี้เขาอวบ เก็บจักหน่อยกัน ใช่หมดเลยจ้ะ ก็มีต้นน้อยๆ ต้นใหญ่ๆ ถ้าดินเขาสมบูรณ์เขาก็สิอวบ นี่จ้ะ โอ้ ผู้ใดย่างผ่านมาก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะ ป๊าด กอนี้อวบ กอนี้อวบ นี่ ป่านี่ขึ้นทุกปีจ้ะ เว้นแต่ปีใดงาม ปีไหนบ่งามเนาะพี่น้อง โอ้ ปีนี้สวยอะ อดไม่ได้ ว่าสิบ่เก็บละ แต่เจอต้นสวย เอาเลยจ้ะ จังซี่ พ้อต้นงามก็ขอเก็บจ้ะ มันอวบ จ้ะ เรียนรู้นำกันเนาะพี่น้องจ้า นี่คือผักกูดเงินล้านจ้า นี่ สวยมาก โอ้ ปีนี้ป่านี้สวย งาม ขอบคุณ ปีนี้เธอจะมาสวยมาก นี่ ใส่เธอจะโดนฝน ป่าเยอะมากเลยป่านี้จ้ะ ป่านี้จะสวยมากเลย ปีนี้ ที่รักจริง กูดเงินล้าน เก็บง่ายด้วย นี่จ้ะ นี่ กำลังดีเลย โอ้ นะ ผักกูดเงินล้านเต็มเลยเนี่ยจ้ะ สวยมาก อ่อน ว้าว เนี่ย แซ่บ ปีที่แล้วฉันไม่ได้เก็บเขาเลยเด้อตรงเนี้ยพี่น้อง เพราะว่าเขาไม่ค่อยสวย ฉันก็เลยไม่เก็บ ปีนี้เธออวบ ตรงนี้สงสัยดินดี สวยมาก อวบอ่อนจ้ะ โอ้ ผักกูด นี่จ้า แป๊บเดียวขึ้นสูงเลยผักกูดเรา นี่ ว้าว ข้างบนมีแต่ใหญ่อวบๆ เลยอะ เนี่ย สวยมากเลยอะ ว้าว เผลอแป๊บเดียวเอง นี่มาอาทิตย์เดียวเอง สวยขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะ เนี่ย ว้าว นี่มาอาทิตย์เดียวเอง เธอสวยขึ้นเป็นกองเลย นี่ นี่ อวบด้วย ถ้าไม่โดนทับถมนะเธอเอ้ย เยอะกว่านี้อีกจ้ะ ผักกูดฉัน เนี่ย เธอโดนทับถมหมด สวยมากเลย เนี่ย ว้าว ว้าว ไฟ โอ้โห กอนี้สุดยอดเลยอะ ไม่เก็บไม่ได้แล้วกอเนี่ย เนี่ย เนี่ย อวบ ผักกูดเงินล้าน สวยที่สุดเลย นี่ งาม ป๊าด สวยแท้ โอ้ย เธอ ถ้าฉันไม่เก็บรอบนี้นะ ฉันก็จะไม่ได้กินผักกูดนะเนี่ย เพราะโตเร็วมาก กองไว้ก่อน เก็บไปลวกแช่ตู้เย็นแล้วกัน เพราะว่าเธอโตเร็วมาก มาไม่ทันรอบนี้อดกินเลยเนี่ย เก็บรัวๆ เลยจ้ะ ขาใหญ่ๆ โอ้ย สะออนบ่ นี่ ผักกูดเงินล้านเรา ป่านี้คงจะสุดท้ายแล้วพี่น้อง เขาโตหมดละ เนี่ย อีกป่าหนึ่งเขายังเป็นตอ อีกป่าหนึ่งเขายังเป็นตอ แต่ป่านี้คงจะสุดท้ายแล้วจ้ะ คงไม่ได้มาอีกแล้วเนี่ย เขาโตหมดแล้วเนี่ย เพราะผักกูดไปเร็วมาเร็วจ้ะ กองไว้ก่อน โอ้โห สวยมาก